แล่นจุกๆเลยยุ่มยำยุ่มยำขึ้นมาอยู่
ปลาหลุมเราเนี่ย
ขึ้นมาเนี่ย
ดูครับ นี่
เราไปแค่ ไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ นู่นอยู่ทางนี้ขึ้นหลาย
ตักเลย
เดี๋ยวนะ จะพาเพื่อนๆมาตัก
จากหลุมปลาเยอะแยะเลยดุกน้อย
หลุม
ดุกล้วนๆนะครับ อืม
แค่ทีละสองตัว ฮะ
ตักปลา
เอานี่ได้บอกเออเอาหลุมทำทำหลุมไว้
อืม โอ้ออกไปแล้ว กำลังมาตัวนั้นตัวนั้นกำลังบืนมา
อืม
เอ้ยทำง่ายๆ
ว่าจะไปห่วย ว่าจะพ้นไปห่วย เอาไปเลย
ตักยากหน่อยหนึ่งนะครับตอนนั้นมาแล้ว ตอนนั้นมาแล้ว กำลังจะมาลง
กำลังจะลงหลุมเพื่อนๆดูสิ
ฝนตกลินลินเนี่ยน้อง ฝนตกลิน ลงไปหลุม กำลังบืนขึ้นมาเรื่อย
เต็มเลยเพื่อนๆอยู่ทางโน้น
ๆรอบแรกของเราได้นี่ ฝนตกลินปลาเบือนยำนี่ ปลาจะเบือนลงนะห้วยแล้ว
นี่จะตัวโตๆเลย
เอ๊ะ
พยายามตัวนู้นด้วยบ่
พยายามรอบด้วย ได้มาแล้วกะใช้รอบไปหลังหนึ่ง
กลับไปอาบน้ำ <laughs> นอนไม่หลับ
ตัวสวยๆอยู่เนาะ
เออ
ตัวกำลังงามๆ
เขากำลังขึ้นมาเต็มอยู่เนี่ย ตรงของไม้ตรงนั้นเต็มเลย
เห็นแสงไฟแล้วชะงักเหรอ อืมเจน หลุมน้อยเพื่อนวะ
เออ
มีคนยาก
มันเป็นหิน
เป็นหินหมดแล้ว
ยัง นี่ตัวเล็กๆอ่ะ
มาแล้วตัวนั้นมาแล้ว
น่าจะมาอีกแล้ว
ตัวนี้มาแล้วตัวนี้มาแล้ว
รอรออยู่นี่
หยุดแล้ว นั่น ตักเอาอยู่ปากรู
เอามือดวงเอาตัวนี้ เดี๋ยวประมาณชั่วโมงนึงจะมาดูอีก
นี่ให้เบิ่ง เอ้ยยามครั้งแรกครับ ให้เบิ่งรอบก่อนยางรอบมาอีก ยามรอบบ่ถึก มายามหลุมถึกอีกแล้วสอง ตัวงามๆ
แต่ตัวใหญ่
จับเอาแต่ปลาหลุมเหรอพี่น้อง
เดี๋ยวอีก
ปลาลงหลุม
เดี๋ยวมามาจอบอีก สวยมากเลยเนาะ
ใช้งามๆนี่ อ่า
ว้าว
สุดยอดหมาน
อีกชั่วโมงหนึ่งมาอีก ไม่ต้องนอนวันนี้
นี่ตัวนี้จออยู่นี่ นี่
ไหน
นี่
จับเลย
กำลังจะมาลง
จับไปเลยจ้ะ
จอคิวกัน บืนเขา ต้องรุมก่อน <laughs> เอายาก
ต้องลงหลุมก่อน
อืม
แล้วก็ตัดออก
อืม
เอา ตรงมา
นี่แต่งามๆพี่น้อง
อาวุธเหรอ
หันหัน
นี่ไงตัวนี้
โอ้
นอกเส้น
ออกนอกเส้นทางกัน
จะถอยกลับไป
ออกนอกเส้นทางได้ไง
ไปเลย
เร็วขนาดคุณ ต้องไปอีกแล้วคุณ <laughs> เดี๋ยวมาใหม่
เป็นเซลล์อยู่กว่าขาดกว่าขาด
กลางบืดขึ้นมาพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาจับอีก
ยังไม่ต้องจับเลย
งาม
ตัวเป็นจับเอาเลยนะต้นนั้นก็คือเหมือนลูกหลานชายก็จับ
มันที่ต่างบอก มาบวชมาบวช
ตัวใหญ่จะมีหลายตัว